Flying Dutchman เรือที่เชื่อกันว่าเป็นเรือปีศาจที่จะเร่ร่อนไปตามน่านน้ำจนกว่าจะถึงวันสิ้นสุดของโลก มักจะปรากฏตัวให้ผู้คนได้เห็นบ่อยในบริเวณแหลมกูดโฮป ว่ากันว่าจะมีแสงเรืองที่น่ากลัวออกมาจากเรือ มีกัปตันเรือผู้ซึ่งแต่งกายแบบยุคสมัยเก่ายืนคุมเรืออยู่พร้อมกับส่งเสียงอันโหยหวนน่าขนลุกออกมา มีเรื่องเล่าอยู่สองเรื่องที่เกี่ยวกับตำนานของเรือลำนี้ เรื่องแรก เป็นเรื่องของกัปตันเรือที่ไม่นับถือศาสนาและไม่เชื่อในพระเจ้าจึงถูกพระองค์พิพากษาลงโทษ อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับนักเดินเรือที่ชื่อเบอร์นาร์ดโฟกซึ่งให้สัญญากับปีศาจว่าถ้าช่วยให้เขาเดินทางไปถึงอีสต์อินเดียสภายในเวลา 90 วัน เขาจะยอมตกอยู่ในอานัตของมัน ทั้งสองเรื่องนี้ว่ากันว่าเป็นเหตุผลทำไมเรือ Flying Dutchman จึงต้องระหกระเหินอยู่ในทะเลชั่วกาลนิรันดร์ เรื่องเกิดขึ้นเมื่อสมัยคริสตศตวรรษที่ 17 เรือ Flying Dutchman เป็นของ Dutch East India Company เป็นเรือบรรทุกสินค้าและมีกัปตันชาวดัตช์ที่ชื่อว่าแวนเดอร์เดเคนว่ากันว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจโหดเหี้ยมและเป็นคนไม่มีศาสนา ไม่นับถือพระเจ้า ในปีค.ศ. 1680 กัปตันแวนเดอร์เดเคนได้พา Flying Dutchman ของเขาพร้อมลูกเรือไปยังดินแดนทางฝั่งตะวันออก ในขณะที่เขากำลังพาเรือกลับไปยังประเทศฮอลแลนด์นั้น ได้เกิดพายุพัดกระหน่ำรุนแรง กัปตันได้พยายามต่อสู้กับพายุที่บ้าคลั่งอยู่นานเป็นชั่วโมง จนพายุได้พัดเรือของเขาออกนอกเส้นทางไป และได้ไปชนกับหินโสโครกจึงทำให้ตัวกัปตันและลูกเรือของเขาจมสู่ก้นมหาสมุทรและเสียชีวิตทั้งหมด ทุกคนเชื่อว่าพายุลูกนั้นเกิดจากการที่พระเจ้าได้พิพากษาลงโทษกัปตันแวนเดอร์เดเคนและเรือลำนั้น เล่ากันว่าระหว่างที่กัปตันกำลังพยายามต่อสู้กับพายุอยู่นั้น เขาได้ตะโกนออกมาว่า I will round this cape even if I have to keep sailing until doomsday ซึ่งแปลว่าข้าจะวนเวียนอยู่ในบริเวณแหลมนี้ ถึงแม้ข้าจะล่องเรือจนถึงวันสิ้นสุดของโลกก็ตาม แต่ตำนานยังไม่จบสิ้นแค่นี้ เมื่อเรือ Flying Dutchman ได้ปรากฏให้ผู้คนได้พบเห็นหลายครั้ง ปีค.ศ. 1881 คนประจำเรือของพระเจ้าจอร์จที่ 5 ได้เห็นเรือ Flying Dutchman ปรากฏขึ้นทางด้านหัวเรือ และหลังจากนั้นไม่กี่วัน คนประจำเรือคนนั้นก็เสียชีวิตจากการพลัดตกเสากระโดงเรือ ในปีเดียวกันนั้น เรือสินค้าสัญชาติสวีเดนได้แล่นผ่านบริเวณที่ Flying Dutchman จม คนประจำเรือบนเสากระโดงได้มองเห็นเรือ Flying Dutchman และในตอนนั้นเขาก็พลัดตกลงมาจากเสากระโดงทันที ก่อนจะเสียชีวิต เขาได้บอกว่าเห็นเรือ Flying Dutchman กัปตันจึงได้ส่งคนปีนขึ้นไปดูอีก แต่ผ่านมาอีก2วันเขาก็ได้เสียชีวิตลงอีกคน หลายปีต่อมาเรือ Relentless สัญชาติอเมริกาได้แล่นผ่านบริเวณแหลมกู๊ดโฮป กัปตันได้เห็นเรือ Flying Dutchman จึงสั่งให้นายท้ายเรือหันหัวเรือไปทางนั้น เพื่อที่จะเข้าไปดูอย่างใกล้ชิด แต่ทว่านายท้ายเรือก็ไม่ได้ทำตามคำสั่ง กัปตันจึงไปตรวจดูและพบว่านายท้ายเรือได้เสียชีวิตลงแล้ว และในคืนนั้นคนประจำเรือก็ได้หายตัวไปจากเรือถึง3คน ยังมีตำนานเล่าขานมาอีกเกี่ยวกับการพบเห็นเรือ Flying Dutchman ปีค.ศ. 1911 เรือโอ๊กนีเบลกำลังเดินทางผ่านบริเวณแหลมกูดโฮปและก็ได้มีรายงานพบว่าเห็นเรือ Flying Dutchman ในปีค.ศ. 1939 มีคนกว่า 60 คนเห็นเรือ Flying Dutchman แล่นออกจากชายหาดผ่านพวกเขาไป และก็แล่นหายไปในความมืด ในปีค.ศ. 1942 ผู้บังคับการเรือดำน้ำยูโบ๊ท พลเรือตรีคาร์ล ดอนิสแห่งราชนาวีเยอรมัน ได้บันทึกในบันทึกการเดินเรือว่าพบเรือ Flying Dutchman แล่นผ่านเรือของเขาไป ในปีค.ศ. 1942 ผู้บังคับการเรือนิโคลัส มอนซาเลตแห่งเรือรบหลวง HMS Jubilee ได้พบเรือ Flying Dutchman และได้พยายามส่งสัญญาณไปยังเรือนั้น แต่ไม่มีสัญญาณใดๆตอบกลับมา เขาได้บันทึกไว้ในบันทึกการเดินเรือว่าพบเรือใบไม่ทราบประเภท แล่นผ่านไปทั้งๆที่ไม่มีกระแสลมอยู่เลย ปีค.ศ. 1943 ชาวบ้าน4คนในเมืองเคปทาวน์ได้เห็นเรือ Flying Dutchman แล่นหายไปทางด้านหลังของเกาะ ปีค.ศ. 1959 กัปตันเรือสแตทแมกเจลแลนพบว่าเรือกำลังจะพุ่งชนเรือ Flying Dutchman แต่พอเรือเข้าใกล้กำลังจะชนปรากฏว่าเรือ Flying Dutchman ก็ได้หายไปในทันที ยังมีอีกหลายครั้งที่เกิดพายุกระหน่ำรุนแรงบริเวณประภาคารเคปไลท์เฮาส์รายงานว่าได้พบเจอเรือ Flying Dutchman มาปรากฏให้เห็น ทุกวันนี้ก็ยังมีคนกล่าวอ้างอยู่เสมอ ว่าเห็นเรือ Flying Dutchman ยังคงแรมรอนอยู่เดียวดายท่ามกลางท้องทะเล โดยรูปลักษณ์เศร้าโศกและน่าสยดสยอง และนี่อาจจะเป็นคำสาปที่เวนเดอร์เดคเคนถูกสาปด้วยคำพูดที่โอหังของเขาว่าข้าจะวนเวียนอยู่บริเวณแหลมนี้ถึงแม้ว่าข้าจะต้องล่องเรือจนถึงวันสิ้นสุดของโลกก็ตาม